ดูแนวทางครับการซ่อมกระติกน้ำร้อนนะครับผม กระติกน้ำร้อนกระติกนี้ มันไฟติดปกตินะครับ ทุกอย่างแต่ว่ามันไม่ร้อนนะครับ ต้มน้ำไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกแนวทางทุกคนนะครับ ในการซ่อมนะครับ แบบไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับพอดีผมรีบมีงานเยอะเลยยังเหลือไมโครเวฟแล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่นคาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอรีบนิดนึงนะทุกคนตามไม่ทันนะครับ มาเลยเดี๋ยวก็ไปรอนะครับ เริ่มแรกเราก็มันติดอยู่แล้วไฟมันติดอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปวัดเทอร์โมฟิวส์ตรงมาเล่นนี่เลยครับ ถ้าเทอร์โมฟิวส์มันไม่ขาดแล้วแสดงว่าไฟมาปกติไฟเข้าปกตินะครับ เราก็มาดูตัวเจ้านี่ครับ เทอร์โมสตัทนะครับ ตัวนี้เขาเรียกเทอร์โมสตัทนะครับนี่ไหมเอ่ย คนดูดีนะเขาเรียกตัวเทอร์โมสตัทนะครับเนี่ย เทอร์โมสตัทตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิความร้อนนะครับ สมมุติ ตัวมัน มีอุณหภูมิอยู่ที่ตั้งมาจากโรงงาน 90 องศาครับ พอถึง 90 องศามันก็จะตัดนะครับผม แต่ว่าพออุณหภูมิลงมาสักประมาณ 40 50 องศา มันก็จะทำความร้อนตาม ให้เดือดถึง 90 แล้วก็จะตัดเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยวมาวัดครับ วัดกันแบบง่ายๆครับ ย่านเสียงนะครับ เหมือนวัดฟิวส์วัดอะไรนะครับผม ถ้าดังก็ไม่ขาด ถ้าดังก็ไม่เสียนะครับ ถ้าไม่ดังก็เสีย เปลี่ยนได้เลย ง่ายๆ ดังแสดงว่าไม่เสียนะครับ ข้ามไปเลยนะครับผม มันก็มีไม่กี่อย่างครับ ฟิวส์ผ้าวัดฟิวส์เนี่ย เทอร์โมฟิวส์เนี่ยคือแสดงว่าไฟไม่ติดไฟไม่เข้า แต่นี่ไฟติดไฟเข้าเราไม่ต้องวัดข้ามไปเลย จากนั้นเราก็มานี่เลยครับ เข็มขัด เขาเรียกฮีตเตอร์กระติกน้ำร้อนนะครับผม นี่จะมองเห็นไหมเอ่ย อย่างนี้ดีกว่าเนาะ จะได้มองเห็นเนาะ อ๋อ ยิ้มหน่อยครับ มองเห็นไหมครับ อันนี้เป็นแบบ3เส้นนะครับทุกคน เห็นไหมครับ มี1กับ2ครับ แยกกันนะครับ เราก็ไปต่อครับ ใช้ย่านโอห์มครับ ความต้านทานเสียงเหมือนเดิมนะครับผม ไป เลยครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอเกาะข้างบนดีกว่านะ ข้างล่างมันจะเกาะยาก มันจะแยกกันครับ ตัวนี้เป็นแบบ3เส้นนะครับทุกคน แต่ก็วัดง่ายเหมือน2เส้นเหมือนกันครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้จะเป็นสายเดี่ยวนะครับ อันนี้สายคู่ เราจับสายเดี่ยว1เส้นเลย ไม่ต้องสนใจ ถ้ามันมีเสียงดัง มันจะไม่มีเสียงดังครับ แต่ว่ามันจะมีค่าขึ้น ถ้ามีค่าขึ้นแสดงว่าไม่เสีย ถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่ามันเรียบร้อยแล้วครับ นั่นแหละครับ แสดงว่าเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง อ้าวเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่าเรียบร้อย นี่ครับ มันเป็นสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยคือการวัดนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราอย่าเพิ่งไป มั่นใจว่าตัวนี้ขาดบ้าง เราเช็คสายไฟนี่หน่อยครับผม สายไฟ ตัวไฟเขาเรียกอะไรอะ warm กับ wave นะครับผม สีแดงกับสีเขียวเนี่ย wave จะสีแดง warm สีเขียวนะครับ เราดูไล่สายมันก่อนครับว่าสายมันขาดไหมนะครับทุกคน อันนี้เป็นแนวทางการเผื่อพลาดนะครับ ทุกคน สีขาวใช่ไหมเอ่ย ขาวไปไหน ขาวไปเข้าไหนเอ่ย เข้าเทอร์โมสตัทดังครับ ดังแสดงว่าไม่เสียเนาะ สีแดงครับผม ไล่ไปเรื่อยๆสีแดงเข้าอะไรครับ เข้านี่ตูด แล้วก็อีกเส้นสีดำเห็นไหมครับสามเส้นนี้ถ้าสายไฟขาดเราก็ถือว่าเราพลาดนะครับ เราอย่าไปพลาดนะครับทุกคนดังครับแสดงว่าสายไฟปกติทุกอย่างครับผม ฉะนั้นตัวเสียก็คือเจ้านี่ครับฮีตเตอร์ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเพิ่งสั่งอะไรมาเนาะ มันถ้าเวลาใครจะสั่งฮีตเตอร์กระติกน้ำร้อนทุกคนดูว่าของตัวเองมีสายไฟกี่เส้นนะครับ มี2เส้นกับ3เส้นนะครับ ในการสั่งฮีตเตอร์มันจะมีขนาดนะครับ440 150 155นะครับ ถ้าวัดอะทุกคนวัดเผื่อตัวนี้ไปด้วยนี่เห็นไหมครับ เผื่อตัวนี้ด้วยตัวนี้จะรวมอยู่ใน140 150ด้วยนะครับอย่าไปวัดแค่ ไอ้นี่อย่างเดียวไม่เผื่อมันนะครับวัดแค่ขอบรอบอย่างเดียวไม่เผื่อต้องเผื่อตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้มันรวมอยู่ใน140 150นะครับจำไว้ดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมมา เดี๋ยวผมวัดให้ของใหม่ให้ดูหน่อยหนึ่งแล้วกันจับเส้นหนึ่งไว้เลยครับ ฮะมันจะมีเสียงใช่ไหม เสียงไม่มีครับแต่ค่ามันต้องขึ้นครับทุกคน มาแล้วครับเป็นไง ขึ้นแล้ว ธรรมดามันจะขึ้นแค่เส้นเดียวนะครับอีกเส้นจะไม่ขึ้นนะครับ ดูอีกเส้นขึ้นไหมเอ่ยไม่ขึ้นนะครับผมปกตินะครับของใหม่แล้วถ้าวัดนี่มันจะเป็นไงครับลองดูให้ดีอะไรเอ่ย วับ มันจะไม่ขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นนะมันจะไม่ขึ้นครับสองเส้นนี้มันจะไม่โดนกันนะครับถ้ามันโดนกันมันต้องร้องนะครับไอ้สองเส้นนี้ครับมันแสดงว่ามันเสียแล้วครับพี่น้อง สองเส้นนี้ถ้าวัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นนะครับ ผมขอเป็นเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองแล้วกันเนาะจะได้ไม่งงเนาะขึ้นแต่เส้นที่หนึ่งกับเส้นสามไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นเนาะ แล้วก็เส้นที่สองกับที่สามก็ไม่ขึ้นครับ อย่าไปงงครับอย่าไปงง ครับอันนี้แสดงว่าของปกตินะครับใช้งานได้ดีนะครับผมของใหม่นะครับไออันนั้น มันคือของเก่าครับที่ค่ามันไม่ขึ้นนะครับทุกคน มาจุดนะครับให้มันอยู่นี่ครับอันนี้ ขอบนี่นะครับผม แล้วเราก็ อันนี้ครับเราต้องทำมาจุดขอบอันนี้แล้วก็ให้มันอยู่ลายเก่าครับขอบเส้นนะครับ ขอบเข็มขัดนะครับ นิดเดียวพอครับไม่ต้องเยอะครับผม ให้มันอยู่ลายเก่าครับ แค่นี้ครับผมมันจะได้เป็นแนวครับแนวเก่าเขา แล้วก็สายไฟ หนึ่งเดี่ยวก็แยกไปเหมือนกันครับหนึ่งเดี่ยวก็เหมือนกันแล้วก็สองคู่ก็เหมือนกันครับเพราะหนึ่งเดี่ยวก็คือสายไฟเข้าแล้วครับผม <coughs> ครับหลังจาก ทำความสะอาดแล้วครับทุกคนสนิมเต็มเลย ครับเราขัดมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะไปต้องไปอุดตูดกระติกน้ำร้อนอีกครับ ขัดให้แค่มันเรียบพอนะครับทุกคน ให้มันเรียบให้ แผ่นฮีตเตอร์มันเข้าได้เต็มหน้านะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาใส่กันเลยครับ เรา mark จุดไปแล้วครับเราก็ค่อยใส่เลยครับ อย่าทางเยอะครับเดี๋ยวหักครับผม ค่อยๆไปครับ ครับเมื่อต่อสาย เสร็จแล้วก็ต่อสายกลับเข้าไปตามเดิมครับคือผมลืมบอกไปทุกคนไอ้เข็มขัดตรงเนี้ยเราควรทาซิลิโคนด้านในนะซิลิโคนความร้อนนะครับด้านในนะครับมันจะเป็นหลอดนะครับ สีเขาเป็นหลอดนะครับผมมันช่วยเกี่ยวกับความร้อนนะครับผม อันนี้เป็น เอี่ยมคลิก เอี่ยมมากๆเดี๋ยวทดลองก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปล้างเนาะ มามันจะมีสายนี้ นะครับเดี๋ยวผมต่อสายก่อนนะ แล้วก็ สายนี้ ไม่เอาจริงครับทุกคนเข้าใจคำว่าทดลองบ่ ไฟมันจะติดครับอันเนี้ย สาย ซ่อมไอ้นี่นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยนะครับผม ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับเครื่องทำอุ่นจะไปร้อนครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ เรื่องงานเจ้าของเขาแหละ จริงๆ ครับต่อครับเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าอะไรครับผม หรือว่านี่เดี๋ยวดูนี้นะมันจะมีแสงไฟขึ้นนะครับผมเดี๋ยว มองเห็นไหมเอ่ยโอเค ไฟแดงติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลอง ดูแป๊บหนึ่งว่ามันร้อนไหมเอ่ย เอาคลิปเอ็มมาจับไปได้เนาะ ไม่ทันแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้โหร้อนแล้วครับผม ร้อนจีเลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอทอดแล้ว เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนทดลองต้มกันเลยนะทุกคน ครับอันนี้ก็ใส่น้ำไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูว่า จะเดือดตอนไหนเนาะเดี๋ยวผมจะลอง จะล้างด้วยนะครับเห็นไฟแดงๆไหมครับพอดีมันอยู่ข้างในอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ครับหลังจาก ตั้งเดือดตั้งน้ำร้อนไปประมาณ5 นาทีนะครับเห็นไฟเขียวขึ้นไหมเดือดแล้วนะครับแต่ว่ามันร้อนมากเลยเดี๋ยวผม ดูนะครับนี่เห็นไหมครับทุกคน จะผมจะล้างมันนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ สำหรับแนวทางการซ่อมกระติกน้ำร้อนพวกนี้ก็ไม่ยากนะครับผมทุกคน ใจเย็นๆนะครับมันมีแค่ ไม่กี่อย่างครับ ในการซ่อมกระติกน้ำร้อนนะครับกระติกน้ำร้อนถ้าสมมุติว่า มันไม่ติดเลยเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่ติดอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับง่ายๆเลยวัดเทอร์โมฟิวส์อย่างเดียวก่อนเลยเริ่มแรกอะ เทอร์โมฟิวส์ครับถ้าไฟไม่เข้านะ อย่างที่สองก็ดูปลั๊กไฟเนี่ยปลั๊กสายไฟเรามันเป็นไงมั่ง มันขาดไหมมันอะไรไหม นะครับ พอเสร็จแล้วค่อยไปดูเจ้าเทอร์โมสตัทนะครับ ครับไล่ไปเรื่อยๆครับผม แต่จริงๆถ้าไฟไม่เข้าไม่ต้องมาดูแล้วครับเทอร์โมสตัทอะตัวควบคุมอุณหภูมิความร้อนนะครับดูเทอร์โมฟิวส์ตัวเดียวก็จบแล้ว นะครับแต่ถ้า ไฟเข้าแต่มันไม่ร้อนเนี่ยครับเนี่ย มีองค์ประกอบ2อย่างครับ คือเทอร์โมฟิวส์กับเทอร์โมสตัทนะครับไม่ใช่ขอโทษทีครับผมคือ เทอร์โมสตัทกับเจ้าฮีตเตอร์ครับเข็มขัดทำความร้อนกระติกน้ำร้อนนี่ครับที่มันจะมีปัญหาอยู่2ตัวนี้ครับผมไม่ต้องไปวัดอย่างอื่นครับ ว่าไม่ต้องไปวัดสายไฟครับ เพราะว่ามันไม่มีวงจรอะไรนะครับกระติกน้ำร้อนเนี่ยกระทะไฟฟ้าอย่างครับ2อย่างนี้ที่มันไม่มีวงจรอะไรมีแต่ไฟฟ้าเข้าเพียวๆเลยครับ ครับถึงผมถึงบอกว่ามันซ่อมง่ายครับเราแค่ดูแค่เนี้ย ครับมันไม่มีไม่กี่อย่าง เพราะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ส่วนใหญ่ผมซ่อมประจำแล้วครับปกติน้ำร้อนกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไมโครเวฟไอ เขาเรียกอะไรนะ เครื่องทำน้ำอุ่นแต่ของฮิตของไฮเออร์นี่เพิ่งจะซ่อมนะครับส่วนใหญ่เป็นของชาร์ปกับของฮาตาริอะไรพวกนี้ครับ ชาร์ปกับอะไรนะโตชิบ้าฮิตาชิอะไรพวกนี้เคยซ่อมแล้วแต่ไฮเออร์ยังไม่เคยซ่อม เนี่ยครับแต่ว่ามันก็แนวทางคือกันนะครับพวกนี้ นะยังไงถ้า ใครเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีแนวทางในการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟในบ้านของทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ